ความบริสุทธิ์คืออะไร การไร้สิ่งเจือปนหรือไม่ ใช่สิ่งบริสุทธิ์ที่ไร้การปรุงแต่งหรือไม่ หรือเป็นวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่น ความบริสุทธิ์จะคือความรักไหม ความเมตตาที่ส่งถึงดินแดนที่ห่างไกลเสมือนเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้น หรือความตั้งใจทำเรื่องดีๆที่ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากการทำความดี มันจะใช่ความซื่อสัตย์เป็นธรรม ต้นแบบที่ดีไหม มีสิ่งหนึ่งที่เราตอบได้ ความบริสุทธิ์นั้นไม่ง่ายเลย การสร้างสรรค์สิ่งบริสุทธิ์ต้องอาศัยมากกว่าความเชื่อมั่น มันหมายถึงการปฏิเสธที่จะเดินบนเส้นทางลัดที่อาจง่ายกว่า มันหมายถึงการทำสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าสิ่งที่ถูกต้องนั้นอาจพบทางตัน เราเป็นมากกว่าบริษัทน้ำมันหอมระเหย เราคือผู้สร้างพลัง เราดีไซน์ทุกอย่างเพื่อการเปิดโอกาส ไม่ว่าจะเป็นผู้เพาะปลูก คนในฐานะแม่ คนที่กำลังแข่งขัน หรือคนที่ต้องการเริ่มต้น และนี่คือภารกิจของเราเพื่อส่งพลังผ่านความบริสุทธิ์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ทุ่มเงินซื้อที่ดิน แต่เราสร้างผู้เพาะปลูก เราไม่เพียงแต่มองเห็นศักยภาพของคนอื่น เรายังทำให้พวกเขาเห็นคุณค่าของตัวเอง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเปลี่ยนที่ปรึกษาด้านสุขภาพให้เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราทำทุกอย่างเพื่อส่งต่อพลังให้ผู้คน และเหนือสิ่งอื่นใดพวกเราจะมีกันและกัน มาร่วมกันสร้างสิ่งนี้ด้วยกัน ร่วมกันสร้างครอบครัวที่มีความสุขมากกว่า ผ่านสายใยที่อ่อนโยนแต่เหนียวแน่น ร่วมสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียว ผ่านผู้คน ความเข้าใจ และการเสียสละเพื่อส่วนรวม มาร่วมสร้างสิ่งที่แตกต่างเพื่อผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนใคร ร่วมสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าคนรอบข้าง และความประทับใจที่จะตราตรึงตลอดไป พอเมื่อของขวัญของผืนโลกที่บริสุทธิ์ชิ้นนี้ถูกจับคู่กับความรักที่มีให้กัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเหนือคำบรรยาย doTERRA คัดสรรเพื่อสิ่งบริสุทธิ์